ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่เนตรนารีนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า น้องๆเนตรนารีนะคะจะ ทำเมนูอะไรนะคะเดี๋ยวมาเริ่มโต๊ะแรกกันใช่ไหมคะพี่ ใช่ ว้าว สาวๆกำลัง ทำอะไรคะ
อุ้ยมีปลาหมึกด้วย
ทำยำมาม่าใส่กุ้งใส่หมึก
ว้าว
ว้าวเดี๋ยวเราต้องมากินกันค่ะ
ตัดไปนะคะเป็นน้องเนตรนารีหมู่ที่สองนะคะ
เดี๋ยว
ไอเพชรหรือควันเพ
นี่นะคะ ตอนนี้คุณครูมะยมของเรานะคะก็กำลังทำอะไรคะ
ก่อไฟ
ติดแล้วค่ะ
ก่อไฟติดแล้ววะ ลูกเสือฝั่งนู้นตะกี้คือตัดปี๊บกันอยู่
Amazing มากค่ะ ว้าวแม่สาวน้อยแม่สาวน้อยว้าว
แล้วเราเจอกันอีกกับโตเกียวคนดังนั่นเองค่ะ
ว้าว นี่เห็นไหมด้านเฉียงเท่มาก
โอ้ย โหดนะคะคนนี้โตเกียวของเรา
ทำเมนูอะไรคะ ไข่เจียวหมูสับค่ะ
ว้าว
มีแกงไหมคะ
อันนี้ใส่ได้นี่
ผัดเผ็ดถั่วฝักยาว ลอยนี่คุณเพื่อนตา
นี่คุณครูเพลินตานะคะมาช่วย
คุณเพื่อนตา สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
ก่อไปค่ะ
ไฟติดยังติดแล้ว
จะดูกันว่าได้กินไหมวันนี้ จะติดไหมวันนี้
ติดทางโรงเรียนค่ะ
ซื่อ
ตัดไปนะคะก็จะเป็นน้องๆเนตรนารีหมู่ต่อไป
นี่นะคะ นี่ค่ะ
ๆนะ
ข้าวอันนี้ใส่อะไรอยู่คะข้าวเหรอ
โอ้กูตั้งหม้อ
คิดว่าข้าวจะสุกไหมคะคิดว่า
นู่นไปบนโต๊ะดีกว่า
เดี๋ยวเราไปดูเฮ้ยแต่ว่าเขาจะมีแตกต่างจากลูกเสือก็คือเขาจะก่อแบบนี้เลยใช่ไหมลูกเสือแต่ว่าเขาใช้
มันอีดเลยใช่ของเขาเป็นตีบ
นี่มาสาวๆนี่ สาวๆทำอะไรคะ
เดี๋ยวหลาไม่ดีกันกลุ่มแล้วมัน
ตอนนี้สาวๆล้างข้าวนะคะไหนวันนะ
ทำอะไรกันอยู่นะ
ล้างข้าวค่ะ งูน้องไม่ล้างข้าวป่ะนี่นะคะนี่สาวๆมาล้างหมึกนะคะ
ล้างเลยค่ะล้างเลย
หลังกุ้ง
มันกับกุ้งเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า
น้องตาน้องตาน้องตา
ว้า ว อันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ทำอะไรกันครับเนี่ย
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ว้าว เดี๋ยวก่อน
ลูกค่ะนี่คือสปอนเซอร์หลัก
สปอนเซอร์หลักให้
เข้าได้นะคะเข้าได้นะคะ
แป้งหวานค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือรับใส่อะไรแล้วก็รับประทานอร่อยหมดเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าลืมซื้อมากินไม่ได้
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะถ้าน้องๆเนตรนารีกลุ่มนี้ผมร่วงนะคะก็ไม่ต้องถามว่าเหตุผลว่าอะไร
นี่เขาจะตั้งโอ้ยน้องปินน้องปาตาลีสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้แฟนน้องบีมค่ะแฟนพี่บีมค่ะ น้องปิน
อุ้ยนี่กลุ่มนี้แกงอะไรกันเนี่ย
โอ้โหดมากค่ะการ skill การสับมะละกอน้องโหดมากเอาเลยค่ะเริ่ม
เดี๋ยวน้องซัดกลับมากับมีด
one two three อันนี้ทำเมนูอะไรคะ ทำเมนูอะไรคะ
ไม่ต่อนะ
ไม่ตอบทำเมนูอะไรคะน้องอะไรนะ
ดู ทำอะไรนะ
แกงส้มไก่กับมะละกอค่ะ
แกงส้มไก่วู
นี่มึง
ครูพรีมอาแก หลักฐานคามือหลักฐานคามือเลยตะกี้
ทุกคนวันนี้นะคะทุกคนคิดว่าครูพิมพ์ของเราจะก่อไฟติดไหมคะแล้วก็มาดูฝีมือนะคะนี่เลยค่ะแต่เต้ม
คุณหนุ่มลิมมี่คุณหนุ่มลิมมี่ นี่ค่ะคุณครูทราย
คุณทรายอุ้ย
สัมภาษณ์อีกค่ะอุ้ยแต่นี่ทำเหมือนผู้ชายเลยปกติ
โอ้ย
กลุ่มอื่นอ่ะเขาใช้ไอ้นั่นอ่ะครูอิฐ
อิดก้อนอิด
ใช่แต่ผู้ชายตอนนี้ก็คือ
นี่น้องกำลังจุดไฟอยู่
อันนี้ทำเมนูอะไร
แกงเลนเหรอไม่ใช่
แกงเลน
แกงเลนแกงเลน
ทำอะไรคะว้าวว้าวปอกเปลือกก่อนไหม
นู่นพิธีกรสาวเรามาเพิ่มแล้ว
ค่ะ
ไอ้หนี
โอเคนะคะเมื่อตะกี้ติดเครื่องเล่นนิดนึงค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนตรนารีกันเลยนะคะเมื่อตะกี้ดูมไหนแล้ว
ฝั่งนี้ดูหมดแล้ว
ม .3 ใช่ไหม
อุ้ยแต่ ว่า
อันนี้แต่ว่าอะไร
เราไม่ได้สัมภาษณ์ครูนกตะกี้
อ๋อเดี๋ยวเรามาดูม.2 กันก่อนนี่ดูยัง
ยัง
นะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่นะคะบอกว่าตั้งนี้ก่อไฟกับอิฐนะคะ
เนาะ
อันนี้ก็จะคล้ายๆกับลูกเสือเมื่อกี้ที่เราไปดูมานะคะ
พัดไปกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ต่อไปก็จะมาดูนี้
นี่ค่ะยังไม่ได้ถามเลยนี่ว่าเขาจะทำเมนูอะไรเขาทำเมนูอะไรอ่ะ
นี่
น้องทำเมนูอะไร
แกงส้มปลากระป๋อง
อ๋อแกง
แล้วก็มี
ว้าว
แกงจืดไหม
มีผัดค่ะมีอะไรผัดลูกชิ้น
แกง
โว้ผัดลูกชิ้นน่ากินมาก
เพชรก็อยากมาถึงน้องใช่ไหมน่ากิน
สัตว์เจ้ากบลู
แล้วก็มาดูกลุ่มนี้นะคะ
กูค่ะ
นี่นะคุณครูนะคะคุณครูปิ่นของเรานะคะ
แกงเปตอง
แกงเปตองหรือเปล่าคะ
มันแซวครูครับ
น่า
ซัดมันกับปิ๊บเลย
นี่นะคะกลุ่มนี้ก็จะใช้วิธีการก่อไฟกับปี๊บใช่ไหมคะ
ใช่
เหมือนกันกับลูกเสือ
มึงตอนจากกุ้งแก้วเป็นตองง่อย
วันนี้ตามตัวเดี๋ยวคืนนี้จะซ้อม
โอ้ยรอดูพรุ่งนี้
โอ้ ย
พรุ่งนี้รอดูครูปิ่นเต้นเพลงเต่างอยนะคะ
นะคะ
หลักตาเน
ว้าว
เพชร
เกือบตายแล้ว
มาดูสิ่งประดิษฐ์ของน้องสวยมาก ยกค่ะนี่คือสิ่งประดิษฐ์ของน้องๆเนี่ย
อุ้ย ที่วางจานเหรอเนี่ย
มึงอย่าจับที่คะ
เดี๋ยวเราจะให้เพชรทดสอบความแข็งแรงค่ะยกขึ้นค่ะ
<laughs> ว่า
เพชรไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
นี่ค่ะ ว้าว สาวๆกำลัง
นี่ครูจะรวยพร
เพชร นี่ค่ะคุณครูจะเลย
ค่ะ
แม่คะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำแกงอะไรคะแกงกลัว
เมนูอะไรคะ กลัวกลิ้งค่ะ
กลิ้งค่ะกลิ้ง
ว้า
เวลาอ้วนนี่คือต้องกลิ้งด้วยไหมคะ
นี่ก็ไปในนี้นอนกลิ้งแล้วกลัว
<laughs>
คัดค่ะคัด
ไม่ตัด
ไม่ตลกค่ะ
นี่นะคะกลุ่มนี้
กำลังหักกิ่งไม้นะคะ
ก็ แต่นี่นะคะกำลังไม้
นี่กลุ่มนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ทำเมนูอะไรคะแม่จะไม่สัมผัสสิให้เราสัมผัสก่อน
น้อง อ๋อ กลับมาที่ก่อน
วันนี้จะทำเมนูอะไรคะ น้องคะ
ทำอะไรฮะ
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
ว้าวน้องปิงปองโชว์นี่คนนี้
นี่นะคะคนนี้นะคะวันนี้จะทำเมนูอะไรคะ
ไม่รู้
อ๋อ
น้องปิงปองจะโชว์เลี้ยงบอลลงในกระทะค่ะ
น้องไม่รู้ยัง เดี๋ยวอ๋อน้องก็เก็บไว้เป็นความลับนะคะก็คือ
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
ทำอะไรคะ
อุ้ย
จะเปิด
โอ้สุดยอดเลยค่ะ
ยอดทำเท้าเลย
ให้แก้วมันฉูดใส่สักทีที่เดียวไอ้เป้
ไปกันเลยดีกว่า
มีก็ตัวนั่นเรามีก็ตัวบีไม่ได้แล้ว
นี่นะคะ
หน้าโดนเละเลย
นี่ คือครูวนาครูวิชาการของเองนะคะ
วันนี้กลุ่มของครูนาจะทำเมนูอะไรคะ
อ๋อต้องถามน้องค่ะ
น้องถามน้อง
ให้หนูกินด้วยได้ไหมคะ
นี่ค่ะถามคนนี้เลยค่ะทำเมนูอะไรคะนี่
วันนี้ทำเมนูอะไรคะ
แกงส้ม
แกงส้มหมูค่ะ
แกงส้มหมูแกงส้มหมู
แกงส้มหมู
มันแกงอะไรแกงส้มหมูใส่ลอกอ
อ๋ออืม
ใส่ลอกอ ใช่
น่ากินอีกแล้ว
เมนูทำได้ค่ะสับปะรด
ภาษาได้ค่ะยาน่ะ ว้าว
ดูสีหน้าคนทำหน่อยอ่ะอุ้ยไข่ไก่เป็นแผงเลย
ไข่ไก่ มันคือไข่ไก่ไข่ไก่นะคะไข่ไก่
เป็ด
เอาอีกแล้วเหรอ
ไก่ไก่
แตกไม่มีตังค์จ่ายเนาะ
ขอบคุณสำหรับมาม่านะคะ
อันนี้มาม่าอีกแล้วค่ะแล้วเรามาเจอมาม่าอีกแล้วนะคะ
มาม่าคือ the best ของ งานนี้เลยนะคะ
The best นะคะค่ะเพราะว่าสะดวกสบายเรียบง่ายค่ะ
พี่สตาฟจะอดไหมคะ
ใช่
อดแน่นอนน้องน้องอะไรนี่
นี่ค่ะ
นี่ต้อง
ว้าวยกสตรองมาก
โอ้
รับรองมาก
ต่อ ปอครับ
สวัสดีค่ะ หล่อ หล่อแบบเท่ๆเดี๋ยวเราไปดู
อ่า
เราไปดูฝั่งนี้กันเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของผู้กำกับนะคะ
ของพี่สตาฟเองค่ะ
ใช่ค่ะของพี่สตาฟด้วยนะคะ
อุ้ย
พี่สตาฟสบายค่ะโอ้ย
อุ้ย หมู
มา
ไม่เหงาหรอ
<laughs>
หวังเกินเบอร์ เจ็บมือเบอร์
นะคะ ไปค่ะ
มันร้อนแล้วไหมกูมาคัดออกก่อนในนู่น
ตอนกูได้ใช่ไหม
มันแต่ไม่ได้อีก
นี่นะคะเมื่อตะกี้ก็เกิด
เหตุการณ์เปรตขึ้นค่ะเซนเซอร์ด้วยนะคะครูเบียร์เซนเซอร์ด้วย
เดี๋ยวเราก็จะไปด
ลูกเสือูกันต่อค่ะ
ใช่ค่ะดูลูกเสือดีกว่า
แจ้งกันลูกเสือให้มันกระซึมกระส่วยกับเราดีกว่า
กูจะไปนั่งดีกว่าค่ะ สาเหนื่อยแปลก
มันหูดเลยมันก็ไม่ใช่ใครเล่น อุ้ย ใช่
ไอ้นูบ้าอีกแล้วนะคะ
โอ้ยมาชิบออก
โปมึงอ่ะโปมึงอ่ะเซ็นเซอร์ด้วยค่ะกูเบียร์
เซ็นเซอร์ด้วยนะคะ
ๆย่า
มาค่ะยูทูบเบอร์ อุ้ยมีแรงว่ะ กูยังเสือก
กูไปแบบใกล้ก่อน
สวัสดีนะคะตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนไปหาลูกเสือเหมือนเดิมนะคะ เราจะดูนะคะว่า
ไปเล่นเลย
ลูกเสือก่อไฟติดหรือยัง นี่นะคะผู้ชายเล่นบาส
เดี๋ยวเราจะ มาถ่ายกันอีกทีนะคะ
เออไม่เอา
เอา
ไม่เอา
นี่นะคะต่อไปเราก็จะ พาไปดู ความคืบหน้าของ ลูกเสือนะคะ ในตอนนี้ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะพี่ๆสตาฟของเรากันนะคะ กำลังเล่นฐานเรือโลกันอยู่ค่ะ พักวันนี้ไอ้โกน เพชร นี่เล่นกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
หอบค่ะ
เดี๋ยว
กลับไปที่ไม่อีกวินั้น
ไปค่ะ ไปค่ะทำงานต่อค่ะพี่ๆบ้าแล้ว
ไม่ ไปแล้ว เราจะอยู่ตรงนี้
ไม่หยุด
ไปเล่นฐานนู้ไหม คอมมานโด ไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไป เล่นฐานคอมมานโดกัน อะไรก็ นี่บรรยากาศนะคะ ไปเลย บรรยากาศคือแบบดีมากเลยค่ะ ไม่ร้อน แต่ ที่หอมนะคะ เพราะว่าเดินเหนื่อย ไปไหน ให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศกันนะคะ แรกอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะคือเพื่อนๆของเรา นี่คือเพื่อนๆของเรานะคะ นี่ค่ะละออ สวัสดีค่ะ ละออ สวัสดี
บ้าเหรอ
<laughs> ต่อไปนะคะ โอ้
อ๋อ นี่ไอ้ของเรา
นี่คือน้องเตยค่ะ
โอ้
บรรยากาศตอนนี้นะคะ
คนเดียวคนเรา
เดี๋ยวเราก็จะไปดู ลูกเสือทำอาหารกันนะคะ นะคะ ตอนนี้เราก็นั่งพักกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราเหนื่อยกันมากเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยไปดู เด็กๆ
เราไปดูทุกคนโยนเปตองกันโอ้น้องละออไปเลยครับตอนนี้
นี่นะคะ ตอนนี้บรรยากาศก็ ดี
นี่ เอ้ย
นี่ มาค่ะ มาละออนี่นะคะ นี่ละออค่ะ
นี่
นี่น้องเตยค่ะ ไปตัด
เก้า
ครู เดี๋ยวเราไปเล่นเปตองก่อน